MoMoMewMoi
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ลุง Gildur นี่เล่นยังไงเนาะ นี่แกเป็น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
carry เหรอ ใช่ไหมะ พี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงนี้แกเลยอ่ะ
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
หนึ่ง พี่ยังไม่เห็นใครในป่า ไม่อยู่ อ๋อ ไม่อยู่ โอเค
ได้เลย
Bring back the gold standard.
อ่า พี่เห็นแล้ว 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 มันอยู่ในป่า โยนไม่โดน โยนไม่โดน เฮ้ย ทำได้นะ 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 เอาเปล่า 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 ได้นะ
First blood.
เอ้ ย เกือบแล้ว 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 เฮ้ย เราไม่เป็นมนุษย์ first blood แล้วอ่ะ เอ้ย skill stun พี่เพิ่งออก กลับก่อน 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 พี่เคลียร์เคลียร์เมกะบี้ <laughs> เมกะบี้เอาพี่โอชอบพูดว่าเมกะบี้
An enemy has been defeated.
อืม อืม เคลียร์ creep
Pardon me and my bulging muscles.
ดี เอ้ย เทลเขายังไม่กล้าเข้าอ่ะเนี่ย เอาเรื่อง อืม เออ ได้ได้ได้
Enemy has been defeated.
สวย เอ้ย มีคนสับมา เอ้ย พี่ตายแล้วนะนี่แกน ไปก่อน ไปก่อน
Enemy. You have been defeated.
โอ้ แสดงว่าเขาไม่ใช่ไก่กาอาราเล่แล้ว ใช่ไหมะคนที่ชอบ กองโกนปะ
Ultimate.
Vegalin ko sunyan kosil.
ใช่หมาที่ชอบกองโกนปะ กองโกน กองก้น อ๋อ อะไรเนาะกองโกน
An enemy has been defeated.
สุดยอด
อ๋อ อ๋อ คุณหมาถ้วยที่เป็น เอ่อ สตรีมเม อร์อีกท่านหนึ่งอะค่ะที่อยู่ในแก๊งของโม
Does anyone else feel that draft?
ค่ะ
Dragon and Slayer
ก็คือ
have appeared.
อีกท่านหนึ่งเน็ตเขาบินอยู่ แอบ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 
Onslaught.
This needs the Midas touch.
อืออึ๊บเดี๋ยวนะเจ๊เจ๊เจ๊เฮ้ยเขาสลับเลนกันแล้วว่ะนี่กัน
Does anyone else feel that
Your team has destroyed a tower.
draft?
อ๋อ ใช่ใช่ใช่คนนั้นแหละ พี่เห็นนะ ไม่ใช่พี่ไม่เห็น
Bloodbath.
ไปไหนละ ยิงไม่โดน <laughs> มีคนคนหนึ่งยิงไม่โดน
Double kill. An enemy has been defeated.
Bring back the gold standard. Golden screen!
เอ้า ล็อก โอ้ยเผลอไปกดอันติ
อี
ป้าเออตันโดนอยู่
Is alive.
เฉียดไปนิดนึง เอ้ยมีคนมาช่วยแล้ว
Your team has destroyed a tower.
กระโดดเลยกระโดดเลยสับเลยสับเลย
An ally has been defeated.
อื ม
An enemy has been defeated.
<laughs>
Legendary!
กลับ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 เรียกเลยนะเออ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 เรียกพี่ผิด
An ally has been defeated.
<laughs> เรียกชื่อผิด what เรียกชื่อผิด <laughs> กลับกลับเอาฮิว เลย
Does anyone else feel that draft?
เอาฮิวเลย เลน carry นี่เดือดจริงๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมอะไร อะไรอะเทลเดี๋ยวเธอเราไม่มีตีไกลเฉยๆนะ ยืนนิ่งๆมาให้สอยเลยเหรอ
Legendary!
เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะว่าอยู่ใน
Double kill!
โหดเกิน
ป่า เห็นนะ
Muscles.
An enemy has been defeated!
สวัสดีฮะหลานคุณหมาถ้วย สวัสดีจ้า โอ้มานาไม่หมดเอ้ยมานาหมดโอ้ยมานาไม่หมดเฉยลุงมานาหมดเดี๋ยวกลับกันก่อนแป๊บนึงนะ
Your team has destroyed a
เจ๋งแจ๋ว
มานาไม่หมดวันนี้ฮะเอ้ยเดี๋ยวเจ้าค่อยเจอกันนะกับคุณหมาถ้วยเด็กเขาอ่อนแอมากเลย
tower. Legendary! Double kill!
ดีมาก
ป่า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 
Does anyone else feel that draft?
Dragon has been defeated. สุดยอด
เฮ้ยเขาเขาดันป้อมอย่างเดียวเลยว่ะเมดดันป้อมว่ะโดนลุมแน่นน่ะโดนลุมแน่นน่ะมานาหมดเฉยๆเฮ้ย
Ultimate!
เฮ้ยเกือบเลยเมื่อตะกี้อ่ะ คลิป
An enemy has been defeated.
This needs the Midas touch.
อ่ะเอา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 เลยเอาเลยป้อมเนี้ยขอนะโอเคได้ได้เอ้ยหงอคงมาหงอคงมาเออสตาร์ทให้แล้วเอาเลยโอเคสวย
รสชาติดีจัง
อือหือคิกซี่เหรอคิกซี่เหรอสตาร์ทให้แล้วสตาร์ทให้แล้วล็อกเลยล็อกเลยพี่บอลล็อกแล้วพี่บอลล็อกแล้วเอาเลยเออสวย
Have defeated an enemy.
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันจะตายแล้วข้างหลังข้างหลังอื
An enemy has been defeated.
มเอาละ เวทป่ามได้หนุกหนานเวทได้เวทได้เฮ้โอ้โหเกมไวจริงเกมไวจัดๆเลยฮัลโหลแล้วยังไม่มีใครดูไอ้เลนบนกันไงแล้วอยู่ๆก็คือตีป้อมรัวๆแล้วก็เกมไวมากมีแต่คนมาลุมเลนล่างหมดเลยโอ้โหสุดยอดเกมไวจัดๆแบกลุงด้วยนะเอ้ยมีคนแบกเยอะมีน้องมี่มีไอซ์อะแบกเยอะมีไอซ์แบกเยอะอยากกินโมโม่ต้องทำไงดีครับสั่งกับเซเว่นครับ
Victory!
สามกับเซเว่น เดี๋ยวนะมีเรามีใครอ่ะเฮ้ยโมโมมีตัวเดียว อ๋อเขาเขาไอ้นี่เขาเน็ตหลุดแต่ไม่เป็นไรเราไม่ report เขาหรอกเพราะเขาเน็ตหลุด
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย